สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันมาค่ะพี่น้องเมื่อนี้เบิ้งผัก มะเขือพริก ต้นหอมมาจากนาน้องเตือนใจ ปลากระป๋องค่ะพี่น้องเลยค่ะสองกระป๋อง สองกระป๋องมาเด้อค่ะพี่น้อง หิวข้าวหลายอยากกินแบบนี้ค่ะพี่น้องอยากกินอาหารแบบนี้
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
มาค่ะ อาหารจานอาหารจานด่วนอาหารจานเดียว
มาครับพี่น้อง
อื
ข้าวเย็นครับ
มไปผู้เล็ก
<laughs> ปลากระป๋อง มะเขือสดๆจากไร่ครับ
พี่พี่พี่บักพริก ว้ายเป็นตาแซ่บน้ำลายไหลแล้ว มาเด้อพี่น้อง ปลากระป๋องสองป๋อง อืมอืม อืม เผ็ดดีมากเลย อืม อืม อืม
อืม
กรอบ อืม มะเขือน้องเตือนใจค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บหลาย มะเขือก็หวาน อืม อืม พริกน้อย อืม อืมอืม อืม อืม มะเขือหวานมากเลยเนาะพี่เนาะ หน่วยละคำเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย นาน้องสาว
อ่า
แซ่บบ่แซ่บบ่
อ่าเผ็ด
อืม
ลูกเล็กๆครับแต่เผ็ด
เอาลูกอ่อนๆพี่เล็ก
พี่น้อง
อืม เธอเอาลูกสุกเนาะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม ขอบอกเลย หวานค่ะ ต้นหอม อืม แซ่บค่ะพี่น้องหิวข้าวหลายหลาย มาเด้อค่ะพี่น้องปลากระป๋องสองกระป๋อง อิ่มแล้วค่ะ อืม ทีแรกว่าจะเอากระป๋องนึง ย่านบ่อิ่มพี่น้องหิวหลายนะ สองกระป๋องเลย แซ่บ ซีซาดซีซาดเลย อืม
กรอบ
อร่อยมาก กัดเลยเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ อืม อืม แซ่บบ่ สุดยอดบ่ แซ่บเนาะ อือหือ ไปเลยค่ะคุณเลขา แซ่บอลิพี่น้องแซ่บอลิแซ่บอลิ อึ๊บ หมดถ้วยเลยค่ะ หมดถ้วยเลยค่ะ สองกระป๋องพอดีพี่น้องสองกระป๋องอิ่มเลยเนี่ย โอ้ ช่ำๆเลย เนี่ย สุดยอดค่ะ เมนูเด็ด อาหารตอนเย็นค่ะ กินแบบไม่พูดไม่จาเลยค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห ขออนุญาตด้วยค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋อง เรียบร้อยค่ะ อร่อยมาก ขอบอก แซ่บหลายพี่น้อง หน่วยละคำเลยค่ะ อืมหน่วยละคำ อืม เป็นไง
ว้า
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้วครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องเบิ้งผักกัว
อร่อยมากเลย
เคี้ยวน้ำกะยิบ่ทันเด้ แซ่บหลายดิ มะเขือมาจากสวนน้องสาว กรอบๆเนี่ยค่ะมะเขือน้อยๆกรอบเนี่ยแซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวคมพันธ์ว่างคมพันธ์จะตำน้ำพริกกะปิ พรุ่งนี้คมพันธ์จะทำน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิกินกับไข่เจียว
โอเคครับ อร่อยอิ่ม
ไม่ได้คุยกับ เอฟ ซี เลยค่ะ <laughs> กินเอากินเอาหิวหลายพี่น้องขออภัยด้วยค่ะหิวหิว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคมพันธ์กับคุณสำริดตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะคะคมพันธ์คนสำริดเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ